ได้แล้วสายดีนะครับเพราะฉะนั้นปปช.ก็ต้องไต่สวนจริงจังเอาคนผิดมาลงโทษนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องการบ้านการเมืองก็ยังเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจนะครับอันนี้เสื้อทนายคลายทุกข์ใครสนใจสั่งซื้ออะไรก็ติดต่อที่สำนักงานนะ ก็เป็นเสื้อสำหรับ ทนายคลายทุกข์นะฮะเดี๋ยวจะทำเสื้อจุกรูมาให้นะครับจุกรูนะฮะ ก็วันนี้ก็มีข่าวการบ้านการเมืองก็เยอะอยู่นะครับเห็นได้ข่าวครม.อุ้งอิง นะนายกคุณหนูนี่ก็เห็นบอกว่าลงตัวหมดแล้ว นะครับประชาชนนักร้องเขาเตรียมที่จะร้องเรียน จะสอยนายกก็เกิดความหวาดกลัว นะเกิดความหวาดกลัวว่าจะโดนสอยล่วงเหมือนเศรษฐานะครับนะฮะกลัวโดนสอยคุณหนูกลัวโดนสอยก็เลยเปลี่ยนครม.หมดเลยครับ ชาดาที่เคยมีคดีอะไรต่างๆนะครับแต่ศาลยกฟ้องก็เป็นไงไม่เอาลูกสาวแทน นะธรรมนัสเคยมีคดีในต่างประเทศเรื่องยาเสพติด ก็ไม่เอาครับนะครับ ก็เอา ด็อกเตอร์อะไรนะลุงมนอะไรนะครับแล้วก็เอาใครฮะ เอาน้องชายมาเป็นแทนเห็นนะก็แสดงให้เห็นว่าระบบการตรวจสอบเนี่ยของนักร้องฝ่ายโค้งฝ่ายค้านและรวมถึงลุงป้อมเนี่ย เรืองไกรต่างๆนี่แม่งก็มีประโยชน์ต่อสังคมนะ ทำให้เราแบบยังไงคณะรัฐมนตรีแม่งจะได้ไม่ต้องมีว่าไอ้คนนี้เคยติดคุกคดียาเสพติดไอ้คนนี้เคย ถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่าสุดท้ายศาลยกฟ้องแต่ดูแล้วน่าจะมีมลทินอ้าวไม่เอา นะฮะ ไอ้คนนี้เคยโกงข้อสอบไม่เอาไอ้คนนี้เคยปลอมลายเซ็นไม่เอา นะครับก็ตอนนี้ก็จะเหลือแต่บางคนที่อาจจะแบบเอาที่ธรณีสงฆ์มาทำสนามกอล์ฟนี่ยังเป็นรัฐมนตรีได้หรือเปล่าล่ะ นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นระบบการตรวจสอบมันก็ทำให้นายก คุณหนูเกิดความหวาดกลัวว่าจะโดนสอย ก็เลยต้องเลือกเอาคนที่ไม่มีคดีมาเป็นรัฐมนตรีก็ดีไปอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะนอมินีพี่ชายอยู่เบื้องหลังพ่ออยู่เบื้องหลังก็ยังดีกว่า เอาพวกรัฐมนตรีที่เคยติดคุกคดียาเสพติดจ้างวานฆ่าปลอมเอกสารค้าน้ำมันเถื่อนเจ้าของเว็บพนันมีคดีทุจริตอยู่ที่ปปช.อยู่อัยการคนเหล่านี้มันไม่สมควรที่จะ มาเป็นเสนาบดีหรือเป็นรัฐมนตรีจริงไหมครับ คนในประเทศคนในพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลคนเก่งๆแม่งเยอะแยะ นะไม่ควรเอาพวกสีเทา นะ อย่างที่แล้วคราวที่แล้วก็เศรษฐาไปตั้งไอ้พวกทนายถุงขนมเข้าไป นะเคยโดนศาลลงโทษจำคุกเกี่ยวกับเรื่องถุงขนม นะครับละเมิดอำนาจศาลเคยโดนลบชื่อจากสภาทนายความคือคนแบบนี้มันสมควรที่จะเอามา เป็นรัฐมนตรีไหม การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวแทนประชาชนมันก็ต้องสง่างามเพราะฉะนั้นระบบการตรวจสอบเนี่ยมันช่วยได้ นะต่อไปก็ไอคนนี้เคยช่วยกูมานะเคยดูแลกันมาเคยช่วยหาเสียงอ้าวมึงเป็นรัฐมนตรีมันมองอยู่แค่นั้นได้ยังไงมันต้องมองว่าประวัติใสสะอาดไหมไปปล้นเขามาไปจี้ไปข่มขืนเจ้าของแชร์ลูกโซ่ นะมหาโจร นายทุนเงินกู้นอกระบบเอามาเป็นรัฐมนตรีได้อย่างไรจริงไหมครับ ไอ้คนที่เบื้องหลังไม่ดีเนี่ยมันไม่ควรเป็นหรอกทั่วโลกเขาก็เหมือนกันครับ ประเทศที่เจริญแล้วยกเว้นประเทศไทยประเทศไทยเรายังประเทศที่ยังไม่เจริญ ยังกำลังพัฒนาอยู่ และถือเป็นประเทศยากจน นะครับนะเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่านายกคุณหนูนั้นก็กลัวโดนสอยครับ กลัวครับก็เลยต้องแต่งตั้งคนที่มันไม่มีประวัติด่างพร้อย นะเห็นนะเนี่ยโซเชียลระบบการตรวจสอบนักร้องมันก็มีประโยชน์ในระบอบประชาธิปไตยนะพวกนี้มันก็กลัวเพราะว่าความหมายของคำว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยแม่งขว้าง พฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่สาธารณชนวิญญูชนเขาดูแล้วมึงไม่น่าเป็น รัฐมนตรี นะพฤติกรรมจะดูไม่เหมาะสมเช่นเอาที่ธรณีสงฆ์มาทำสนามกอล์ฟอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะโกงภาษี โกหกประชาชนหาเสียงอย่างแต่ถึงเวลาได้รับเลือกตั้งทำอีกอย่างเงี้ย พวกโกหกประชาชน มันก็ไม่ควรจะเป็นทั้งนายกและก็ไม่ควรเป็นทั้งรัฐมนตรีพี่น้องว่ายังไงล่ะ อันนี้ก็ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเรื่องการบ้านการเมืองนะครับก็เมื่อไหร่จะมีรัฐบาลทันทีก็ไม่รู้ประเทศชาติแม่ก็จะชิบหายอยู่แล้ว นะรัฐบาลแม่ก็โกหกประชาชนไปเดี๋ยวจะแจกเดี๋ยวแจกเงินที่ไหนมาแจกอะ จะไปเงินจากไหนครับนะพูดความจริงนะจะเอาเงินจากไหนมาแจกนะก็อยากจะรู้นะยากจนแต่เอาเงินแจกประชาชนเพื่อหาเสียงอย่างเดียวหรือเปล่า เป็นการสงเคราะห์ประชาชนผู้ยากไร้ นะ ทำกำไรระยะสั้น นะครับไม่ได้สนใจ ว่าประเทศชาติแม่งจะต้องตกเป็นหนี้เป็นสินในอนาคตและพี่น้องประชาชนจะต้องมาร่วมแบกกันเนี่ยกูเนี่ยต้องร่วมแบกแบกแล้วก็ต้องร่วมใช้หนี้ ไม่รู้ว่าแม่งเหมาะสมหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ นะครับ นะ นะครับนี่อะไรครับเรื่องการอภิปรายเมื่อวานนี้ นะวิโรจน์ พรรคประชาชนซัดงบกลาโหมได้กลิ่นล็อกสเปคงบ จ้างทำถาดหลุม10,000 ใบราคาสูงกว่าตลาดเอ้าชิบหายดิ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่แม่งทุจริตคอร์รัปชันนะกูก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่า วิโรจน์ฝ่ายค้านทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของประชาชนถึงแม้ไม่ได้มีอำนาจบริหารแต่ก็ตรวจสอบนะครับ สมมุติว่าตามข่าวเนี่ยที่ผมดูข่าวเนี่ยเขาบอกว่างบกลาโหมล็อกสเปคนะครับถาดหลุม10,000 ใบเนี่ยถ้าราคาสูงกว่าท้องตลาดนี่แสดงว่าแม่งต้องทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ นะ พบผู้ชนะการประมูลไม่ได้อนุญาตให้ทำถาดหลุมมีแต่ปั๊มตาหยัน ไม่ใช่จ้างทำถาดหลุมธรรมดาอาจเป็นอาวุธใหม่ของกองทัพบก แพงขนาดนี้เดาว่าต้องใช้แร่ไวเบรเนียมจากอะไรเนี่ยวากันดาที่ใช้ทำโล่กัปตันอเมริกาหรือเปล่าเขาเหน็บแนม นะครับสมมุติมีการล็อกสเปคนะมันก็เป็นไงก็คือการหัวไง ช่วยเหลือพวกตัวเองเอามึงอยากจะให้มีการจัดซื้อจัดจ้างอะไรเอามึงเสนอมาเลยกูมีอำนาจนะนี่เขาเรียกว่าการล็อกสเปค แล้วกูก็จะเขียนสเปคตามสินค้าของมึงเลย นะครับคนอื่นไม่มีมีมึงคนเดียวเพราะนั้นเวลาประมูลมึงก็ชนะราคามึงอยากจะได้กำไรเท่าไหร่มึงเขียนมาเลยกูจะได้เอาไปกำหนดเป็นราคากลางถึงเวลาก็เลือกมึงมึงก็ชนะ อันนี้เขาเรียกว่าการหัวหรือการล็อกสเปคคือพูดง่าย เอาสเปคของสินค้ายี่ห้อนั้นเนี่ยไปให้หน่วยงานราชการเนี่ยกำหนดคุณสมบัติว่าจะจัดซื้อจัดจ้างอย่างสมมุติว่ายี่ห้อซัมซุงอย่างเงี้ยก็กำหนดสเปคซัมซุงไป ซึ่งรู้ๆอยู่แล้วว่า Apple ไม่มีอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเรียกว่าล็อกสเปคประมูลกี่ครั้งก็ชนะเพราะอะไร เพราะไอคนที่ จะขายสินค้าให้กับหน่วยงานราชการ กับ ไอหน่วยงานราชการพวกเดียวกันได้มาก็แบ่งกันเขาเรียกว่าการทุจริตเกี่ยวกับเรื่องการหัว นะครับ นะชัดเจนไหม นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณวิโรจน์เขาพูดเนี่ยคือการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศแต่มีอำนาจในการตรวจสอบว่ามึงจะโกงป้องกันไม่ให้มึงโกงถ้ามึงโกงแล้วก็หาทางเอามันเข้าคุกเข้าตารางไป ประชาชนจะได้รู้ว่าไอ้นี่มันชั่วเลว นะครับโดยเฉพาะเนี่ยช่วงนี้น้ำท่วมเนี่ยระวังถุงยางชีพ ระวังหน่วยงานราชการนักการเมืองจะทุจริตเพราะที่ผ่านมาเนี่ยแม่งก็มีนายกอบจใครตะใครทุจริตเกี่ยวกับเรื่องถุงยางชีพเยอะ นะนายกอบจที่มีการเลือกตั้งใบเหลืองเนี่ยก็โดนกันเกี่ยวกับเรื่องถุงยางชีพไม่ใช่หรือ นะครับเพราะว่าการหากินหาแดกกับความทุกข์ยากของประชาชนเนี่ย นะครับนะมันหาแดกง่ายโดยเฉพาะช่วงที่มีวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยอะไรๆเงินก็ต้องรีบใช้อันนี้ก็ต้องใช้ถนนหนทางก็ต้องซ่อมหมื่นล้าน 30% มึงก็รับ 3,000 ล้านแล้ว นะแค่บริษัทของพรรคพวกกูนะนอมินีกูมีบริษัทรับเหมาแม่งก็รวยแล้ว คิดดูปีรับงานไปแสนล้านโอ้โหรวยเลยบริษัทไหนแม่งมีรายได้งาน เป็นแสนล้านอ่ะโอ้โห ค่าคอมจ่ายไปแล้วใต้โต๊ะ 30% 30,000 ล้านบริษัทยังได้กำไรเลยครับจ่ายใต้โต๊ะ 30% แม่งได้กำไรแสดงว่าราคากลางแม่งก็ต้องสูงเกินไป ตั้งราคาสูงๆไว้ นะครับนี่คือบ้านเรานะครับอย่างที่ผมเรียนนะนักธุรกิจบอกว่าถ้ามันแดกมันโกงกันน้อยหน่อยจากเดิมเนี่ยชัก 30% เนี่ยเอาเหลือสัก10เนี่ยประเทศชาติแม่งก็ยังเจริญมากกว่านี้แต่ทุกวันนี้แม่งแดกกันจนรวยอ่ะ ถึงบอกว่าไปไหนมาไหนก็ขับเครื่องบินส่วนตัว รวยกันจะไม่รวยยังไงอ่ะ เสื้อตัวละแสนนะใส่กันนะ กินข้าวมื้อละแสน ไวน์ขวดละแสนกูอย่างมากกันเต็มที่ ก็ขวดละหมื่นไม่ได้ซื้อเองนะ ไถก็กิน นะครับทุกวันนี้ใครไวน์เวยเหลือๆก็ส่งมาให้พี่เดนะตังไม่เอานะครับผมไม่รับนะ รับแต่ไวน์ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องการบ้านการเมืองอะไรต่างๆก็ไปกันเรื่อยๆก่อนนะครับ